สวัสดีครับ สวัสดี FC ชาว 27 Shop ด้วยนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์มือ2นะครับเพื่อท่านใดนะครับ ต้องการซื้อต้องการขายนะครับ สามารถทักมาที่แฟนเพจได้นะครับ โอเคครับ วันนี้มาพบกับเจ้า Yamaha Grand Filano นะครับ ผู้นำด้านออติกอย่าง Yamaha นะครับ เดี๋ยวมาฟังเอกสารรายละเอียดกันก่อนเนาะก่อนไปชมรีวิวรอบรถนะครับ รถคันนี้นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับ รถมือเดียวออกสดป้ายแดง รถใช้งานมือเดียวออกสดป้ายแดง ไมล์วิ่งน้อยมาก ราคานี้เป็นราคา ABS นะครับแต่ราคาไม่ถึง 4 ตลาดแตกแน่นะครับ ก็ใครหารถใช้งานอยู่ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่น่าพลาดนะครับ โอเค มา เดี๋ยวมาชมรายละเอียดรอบรถกันหน่อยดีกว่านะครับ รถคันนี้เป็นไฟ LED หน้าหลังแล้วเนาะและแบบบอกได้เลยว่าชุดสีแทบไม่มีตำหนิเลย ผมดูเลยแบบโอ้โห ถ้าผมบอกว่าคันไหนสวยนี่คือสวยมากนะ ไฟหน้าหลังเป็น LED ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นหลอดไส้นะครับ เหมาะสำหรับการ service เปลี่ยนหลอดไฟหลักสิบนะหลักสิบ คือจะเห็นรถพวกนี้อยู่ในหมู่ไรเดอร์เนาะนะครับ รถพวกนี้จะอยู่ในหมู่ไรเดอร์นะ คือมัน warranty เลยว่าถ้าไรเดอร์ใช้เนี่ยหนึ่งเลยเรื่องความประหยัดน้ำมัน2นะครับ เรื่องความถึก นะอะไหล่คือยามาฮ่านี่ก็ไม่เป็น2รองใครเช่นกันนะครับนะ ดูจาน ผมจับนี่รู้เลยว่าแบบ เนียน นะครับ ไม่มีร่องไม่มีอะไรนะ ระบบเบรก ABS นะครับ มีดีกว่าไม่มีนะครับ และดูล้อไม่มีการรอยงัดใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ดู ไม่มีรอยงัด ลายยางยัง รถคันนี้คือสวยมากนี่ นะครับ ศูนย์เสริญตรงเลยนะครับ ผม warranty นะครับ ว่ารถคันนี้ไม่เกิดอุบัติเหตุไม่ล้มไม่ชนหนักมานะครับ เลขเครื่องเลขโครงตรงนะครับ รับประกันการโอน 100% นะครับ โอนไม่ได้ยินดีคืนเงินเลยนะ นะครับ warranty การโอนให้นะครับ จะซื้อรถสักคันหนึ่งอ่ะซื้อความ มั่นใจสะดวกสบายนะไม่ต้องมาลุ้นนะ ราคาถูกนะครับ ผมไม่ได้ว่าราคาถูกไม่ดีนะ แต่ ส่วนตัวแล้วซื้อรถคันหนึ่งอะถูกๆนี่แบบเจ็บมาหลายรายเนาะ คันนี้ผม warranty ให้เลยว่าจบเลยรถมือเดียวเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะครับ มาดูรายละเอียดรอบรถกันหน่อย คือเป็นไงมั่งนะโอ้โห รถคันนี้นะมีระบบ power outlet นะครับ เหมาะสำหรับอะไรนะครับ ก็สายมหาลัยชาร์จ แบตชาร์จ power bank อะไรพวกนี้คือขี่ไปในเมืองเฮ้ยลืมวันนี้ลืมชาร์จแบตว่ะเฮ้ยทำไงดีอะไรประมาณนี้เนาะเสียบสายชาร์จใส่ในร่องนี้เสียบน้ำเสียบอะไรครบและอีกอย่างนะกุญแจ2ดอกนะครับ กุญแจ2ดอก สวยใส จริงๆนะครับ สวยมาก ดูดิ ให้ดูแบบคือช้าๆเลยเร็วๆเลยโอ้โห แล้วก็มีระบบ idling stop นะครับก็เวลา เปิดนะครับเมื่อเปิดปุ๊บระบบมันจะจ่ายไปในกล่อง ECU เลยมันจะคำนวณเลยว่าอุณหภูมิรถเท่านั้นเท่านี้นะได้ไหมมันก็จะดับนะครับก็ ประหยัด นะครับเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะโอ้โหระบบคือมันเยอะแต่ว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรแบบซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าปัดหน้าไมล์หน่อยรถคันนี้วิ่งไปนะครับ นะเดี๋ยวให้ดูนะสักครู่นะครับขออภัยนะ 19,000 กว่าโลเองนะครับโอ้โหน้อยมากรถปี 21แล้วก็บอกไฟสถานะได้ทิปได้นะครับ นี่ 1.9 ลิตรต่อ 100 กิโลคือมันคำนวณไว้หมดเลยนะครับเป็นระบบไฮบริดที่แจ๋วมากแล้วก็บอกโวลต์แบตเตอรี่นะครับสถานะแบตเตอรี่อะไรพวกนี้คือครบนะครับหน้าปัดเป็น ดิจิตอลบวกกับเข็ม อันนี้เป็นเกจน้ำมันอะไรประมาณนี้เนาะคือ มีความหรูหรานะครับเรียบสวยนะรถไม่มีทรงสูงมากนะครับผม180นะ179 180คือเดี๋ยวขออภัยนะผมขออนุญาตขึ้นสักครู่นะครับนี่ คือขายังเหลือเลยนะ คือเตี้ยกว่านี้ก็ขี่ได้สูงกว่าผมก็ขี่ได้นะครับในเวทนี้ก็ไม่อึดอัดนะ ไม่อึดอัด นะครับ ดู เนี่ยคนซ้อนก็ระบบดีมากอันนี้คือมันไม่ได้ล็อกนะคือต้องกดไปหนึ่งทีปุ๊บมันเด้งออกเห็นปะนี่ก็ล็อกละอันนี้ ติดเลยเห็นปะ คือโหบอกได้เลยว่า Grand Filano นี้ option การลูกเล่นคือเยอะและสวยมากนะดู ล้อเลอะไม่มีรอยงัด ใดๆทั้งสิ้นนะ เครื่องใสนี่จับเครื่องให้ก่อนสตาร์ทนะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังนี่ผมไม่มีการ warm รถใดๆทั้งสิ้นนะครับดูไฟทับทงทับทิมสวยมากบอกได้เลยว่าสวยดูริ้วรอยไม่มีเนียนตาสุดๆนะ เจ้าของดูแลดีนะครับก็นี่มีระบบสตาร์ทเท้าให้นะในกรณีแบตหมดคือรุ่นใหม่ๆจะไม่ค่อยเจอแล้วแต่นี้ยังมีอยู่โอ้โหคือไม่ต้องห่วงอ่ะแบตหมดคือสตาร์ทเท้าได้นะครับแล้วก็มีระบบตัด ที่ขาตั้งเช่นเดียวกันนะดูให้ดูเดี๋ยวให้ดู ดูลูกปืนไม่มีแตกนะนิ่งกริบนะครับสวยเลยดู ไฮบริด Blue Core นี่คือแบบ Grand Filano เป็นอีกหนึ่งคันเลยผมบอกเลยว่าถ้าหาอยู่ไม่เสียใจนะครับหารถใช้งานอยู่สักหนึ่งคันไม่เสียใจเลยจริงๆนะ ดูโอ้โหสวยใสไม่มีริ้วรอยเลย โอ้โห แจ๋วไหมมาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่าก่อนจะฟังเสียงเครื่องยนต์เนาะเรามาดูใต้เบาะกันก่อนเนาะนะครับก็เปิดกุญแจมาที่ Open นะครับเปิดใต้เบาะปึ๊บ โอ้โหกว้างขวางสวย นะครับใหญ่และดูดิ มีไฟ LED ให้ด้วย <laughs> คือในคลาสเนี้ยบอกได้เลยน้อยมากจริงๆนะที่จะเจอนะน้อยจริงๆนะครับก็ไฟแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการดูของในตอนคืนเนาะนิดๆหน่อยๆเฮ้ยหยิบอะไรหยิบสมุดเล่มนั้นเล่มนี้ของนู้นชิ้นนู้นชิ้นนี้คือ ออปชั่นที่ให้มา Grand Filano นี่ สุดมากดูเกลียวนงเกลียวน็อตใสมาก เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับเสื้อสูบเป็นไอซิลซะด้วยนะ มาโอเค นี่เปิดฝาถังน้ำมันปุ๊บ โอ้โห ง่ายสะดวกเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเปิดเบาะแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเปิดเบาะแล้วเรื่องความสะดวกสบายเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวล้ำไปแบบค่อนข้างสูงนะไปไวมาก <laughs> นะครับก็โอเคมาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่าเนาะ สตาร์ทเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย นะครับ ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวรอให้รถมัน warm ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ทีเดียว เดี๋ยวจะมาให้ฟังเสียงรอบเครื่องยนต์ที่สูงๆกันนะครับ นี่ฟังเสียงเครื่อง นิ่งกิ๊บ บอกได้เลยว่านิ่งมาก เดี๋ยวฟังเสียงชุดข้างกันหน่อย คือด้วยตัวของยามาฮ่าเองอ่ะเขาจะ ความเงียบ ขับนิ่มนี่แบบ ไม่เป็นสองรองใครจริงๆนะ โอ้โห เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์รอบสูงๆกันหน่อยนะครับ บิดติดมือไม่มีควันขาว นะ นะครับแล้วเซ็นเซอร์ขาตั้งสามารถใช้งานได้ปกติ ขับได้นะครับ สตาร์ทเท้าขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับ นะ สตาร์ทเท้าใช้งานได้ปกตินะ แต่ต้องย่ำใช้กำลังหน่อยนิดนึงเนาะคือในกรณีสตาร์ทเท้าเนี่ยในกรณีที่รถแบตหมดนะสตาร์ทไม่ติด นะครับสตาร์ทเท้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถพาคุณกลับบ้านได้เลยล่ะ นะครับ ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ โอเคนะครับคร่าวๆรถประมาณนี้นะครับระบบไฟนะ ผม warranty ให้ระบบไฟนะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยคือใช้งานได้ปกติเลยนะครับไฟเลี้ยวขวา นะครับ ซ้ายขวาไฟสูงหน้าหลังใช้งานได้ปกติ warranty เลยนะครับก็รับประกันการโอนย้ำนะรับประกันการโอนใครที่อยากดูรถนะครับมาดูรถได้ที่ลำลูกกา27นะครับสายไหมลำลูกกาละแวกนี้ดูได้หมดเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะครับ08